ในช่วงที่ผ่านมาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เมื่อพืชกระท่อมได้รับการปลดจากบัญชียาเสพติด การค้าและการแพร่ระบาดก็ขยายตัวในระดับชุมชน พฤติกรรมการมั่วสุมและการบริโภคกระท่อมในทางที่ผิด เริ่มปรากฏให้เห็นในหลายพื้นที่ การใช้พืชกระท่อมในบางรายนำไปสู่ปัญหาด้านสุขภาพจิต ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม วันนี้พืชกระท่อมมิได้เป็นเพียงสมุนไพรท้องถิ่น แต่กำลังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหายาเสพติดที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ประชาชนในพื้นที่ต่างรับรู้ถึงสถานการณ์และเริ่มสะท้อนปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น
เมื่อปลดล็อกแล้ว การรักษากฎหมายขอบเขตของการที่ใช้ตัวเนี้ย ว่าเราจะใช้ในแนวทางไหนขอบเขตมีแค่ไหน นั่นแหละก็คือสิ่งสำคัญ
ตอนนี้ซื้อง่ายขายคล่อง เด็กๆเยาวชนสามารถหาซื้อได้ง่าย มากไปก็เป็นโทษ มีผลต่อสังคมนะคะลักเล็กขโมยน้อย มีแน่นอนในพื้นที่เนาะ
ยิ่งเด็กเยาวชนเนี่ย ติดกระท่อมแล้วไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลยไม่เรียนไม่อะไรเลย
ไม่เรียนไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลยเอาแต่นอนใช่ไหม
ไม่ทำอะไรเลยเอาแต่นอนยิ่งถ้าเป็นผู้นำครอบครัวนะคะผลกระทบเยอะเลย ไม่เลี้ยงดูภรรยา
สำนึกว่าถ้าเราไม่แก้ในวันนี้เราจะแก้วันไหน ถ้าสมมุติว่าเราแก้วันนี้ ความสำเร็จสักวันหนึ่งต้องเกิดนะครับ
เมื่อทุกเสียงรวมเป็นหนึ่งนำไปสู่กรอบการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง เพื่อหยุดยั้งปัญหาจากเสียงสะท้อนของประชาชน รัฐบาลได้กำหนดแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แบบบูรณาการในทุกมิติ จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส จังหวัดสตูล และ 4 อำเภอจังหวัดสงขลา อำเภอจะนะ อำเภอนาทวี อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2570 โดยมีแนวทางการจัดการปัญหาพืชกระท่อมเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญของแผน การบูรณาการไม่ใช่เพียงการร่วมมือ แต่คือการหลอมรวมทุกพลังให้เป็นหนึ่งเดียว จากแผนปฏิบัติการสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ จึงยกระดับการแก้ไขปัญหาการใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิดให้เป็นวาระเร่งด่วน ภายใต้ปฏิบัติการ 120 วัน วาระพืชกระท่อมในทางที่ผิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่าน 9 ปฏิบัติการรวมพลังขับเคลื่อน โดยเสริมสร้างความเข้าใจ กระตุ้นจิตสำนึก และปลุกพลังสังคมให้ตื่นตัวร่วมกัน บูรณาการทุกกลไกภาครัฐ เพื่อการใช้กฎหมายอย่างรอบด้านและมีประสิทธิภาพ ดำเนินการเชิงรุกทั้งปราบปรามและบังคับใช้กฎหมายอย่างต่อเนื่อง ใช้หลักคำสอนทางศาสนาเพื่อปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรม ปลุกพลังชุมชนให้มีบทบาทร่วมสร้างความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ ฟื้นฟูและติดตามผู้ใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิดเพื่อกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้ ป้องกันการเข้าถึง และเสริมภูมิคุ้มกันในกลุ่มเสี่ยง กำหนดพื้นที่เน้นหนัก ประยุกต์ใช้มายอโมเดล และใช้การข่าวอย่างรอบด้านเพื่อชี้เป้า วิเคราะห์และขับเคลื่อนการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม การแก้ไขปัญหาการใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ศาสนา เอกชน และชุมชน ร่วมผนึกกำลัง หลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเป้าหมายสูงสุด พื้นที่ชายแดนใต้ปลอดภัยจากการใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิดอย่างยั่งยืน